ค่ะสำหรับพิธีการในวันนี้นะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นมาถึงแล้วนะคะรบกวน
แต่นี่ยังเปิดได้
ทะเบียนร่วมงาน
ธนาคารฝั่งนั้น น่าจะเป็นจาก สวัสดีค่ะน้องเชิญค่ะ เดี๋ยวเราทางด้านนี้เลย
เก็บของไว้ดีนะคะคือการเข้าร่วมงาน
น่ารักน่ารักมาหน่อยโอเคครับผม สามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่ง โอเค สองหนึ่งครับสามสองหนึ่ง
โดย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอเดี๋ยวพี่เอก็ไปหาเย็นแล้วครับ นั่นแหละพี่คนเดินถามเลย
ก็ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาการก่อสร้างตั้ง
ในรูปอาจจะมีรูปในหลวงในหลวง
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนแรก
คนสวยก็นั่งหน้าถูกแล้ว
คนสวย
คนสวย
ทางฝ่ายฆราวาสนั้นตามที่ ท่านพิธีกรบัตรธำรงธัญวงศ์
กังนิยานิโกธรรมทาราหังสมาธิยามิ
สุราเมรัยสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา
นาสุขตานุโขโย โลกัสสปะปุปกิเลมานวันดานิสิริงสปานิอาหิวิจิกาตัสมาโสติภวันตุเต ยังกินจิ
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังตุสังกปา จัน
การก่อสร้างนะครับอาคารสำนักงานแห่งนี้นะครับ
สองล้านเศษ และทุกสหกรณ์นะครับถ้าก่อตั้งมาในปกติเขามาเป็นผู้ถือหุ้นแล้วก็มาฝากสตางค์อีก
ยา นังนันทิวาตโน ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโมวุตโตธัมมังปณิทิเตปะทะกินาปะทะกินานิ
สามสองหนึ่งครับผมสามสองหนึ่งครับ มองกล้องนะครับสองหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ พร้อมนะครับสามสองหนึ่งครับสามสองหนึ่ง